สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อนี่ มะม่วงหาวมะนาวโห่เด้อจ้า อยากกินบ่ แซ่บแซ่บบ่นี่ โอ้ย ฮ้อนแห้งหลายแดดแดด แดดจ้ะพี่น้อง มะม่วงหาวมะนาวโห นี่มันตัดมันดุกคัก พี่น้องไปกินเด้อจ้านี่เด้อ จ้ะนี่ หน่วยดุกคัก ดูนะคะ อันนี้ ดกมากมากเลยจ้า ที่นี่ก็เดี๋ยวคุปี้เลยจ้า นี่ก็ใบยะนาง ยะนางขึ้นเครือเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็ ต้น เอนะขมุกเขาเอิ่นขมุกบ้านเฮาเอิ่นขมุกเนาะ นู่นขาก็มีนะคะ โอ้ย มะละกอ พี่น้องเบิ่งกล้วยเด้อ กล้วยยายก้อนงามแห้งคักนี่ โอ้ยงามคักพี่น้อง อันนี้เพิ่นกำลังจะสิถอก ดูตัวนี้ตัวนี้ใหม่เด้อนี่ ถอกใหม่แล้วก็มี มะม่วงแอปเปิลด้วยไหมลูกใหญ่ๆของลุงรวย อันนี้ก็ต้นนี้นี่เพิ่นบ่ทันแก่ อันนั้นเพิ่นแก่แล้วกำลังสิสุกเหลือตอนเย็นๆมาให้ตาเพ่งเพิ่นมาตัดจ้า มะละกอ ตะไคร้สวยๆนะคะเก็บกินได้ค่ะ อันนี้ก็มะละกอ แล้วก็มีลูกอยู่ด้วยจ้า เห็นบ่ล่ะ มะละกอ เก็บไปตำส้มด้วยจ้า ดอกไม้สวยๆ อันนี้บักขามพี่น้องโอ้ยเป็นดกคักแต่ยังมาทันได้สุก ดกบ่ต้นมะขาม ดกแห้งเก็บไปกินเด้อจ้า ต้นมะขาม ขามบานใหญ่เลย อู้หน่วยเพิ่น ยังบ่ทันแก่ เริ่มเป็นดอกอยู่แล้วว่าสิสั้นอีกอยู่จ้ะ มะขาม แล้วกันมาจากทางไหน ดูตรงนี้นะพี่น้อง ตอนแรกหกหกหกคนเอาแมคโครมาจุก เบิ่งหยัง เออ จ้าเพื่อนๆวันนี้หกหกเลยดิ เพิ่นมาถมดินไว้แล้วนี่เจ้าของบ้านเพิ่นก็เสียไปเมื่อวันที่13 เมษายนเนาะ มาที่นี่เพิ่นก็มาถมดิน งามนี่ พี่สะใภ้เพิ่นมาถมดินไว้จ้าเพื่อนๆแป้นเบิดเลยวันนี้ แป้นเลยเด้อจ้านี่ โอ้ยหุ่น นี่ดินสวย เพิ่นบ่ทันได้มาเกตเพิ่นถมไว้ เห็นบ่พี่น้อง จากที่หก มาเป็นแป้นเบิด อุ้ยดอกไม้เฮือนน้องหลานสาวสวยงามแท้ ดูดอกไม้สวยงามด้วยนี่ งามบ่จ้ะ ดอกไม้สวยๆจ้า ต้นมะม่วงเพิ่น โอ้มันถมดินได้ยังงามเลยนี่กี้นี่หกแห้งเลยพี่น้องเอ้ย หกจน อันนี้ นกมาอยู่นี่เจ้าของเพิ่นตายนี่บ่ใครมีนก นี่ก็เหลือต้นมะกรูดอันเดียว นี่ก็ต้นมันน่ะก็ตัดปักเฟืองทิ่มแล้วพี่น้องเฟืองหวาน ตัดทิ่มแล้ว อันนี้ต้นกระบองเพชรพี่น้องก็แล้วออกดอก วันนั้นออกดอกหลายๆไปใส่อยู่ข่อยว่าสิมาเก็บเขาบ่ได้มาเก็บซ้ำ อันนี้ดอกเพิ่นน่ะ ดอกเพิ่นกินได้เนาะจ้ะ ดูรังนกสวยงามไหมคะ รังนกงามเลยพี่น้องเพิ่นมาแขวนไว้ ตัดต้นไม้ก็เก็บมาไว้เนาะ